สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 13 สิงหาคม 2565 นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างการแถลงข่าวของรัฐบาลกลางถึงกรณีที่หลายชาตินั้นเนี่ยครับพยายามที่จะเสนอให้สหภาพยุโรปนั้นมีมาตรการในการคว่ำบาตรเนี่ยครับวีซ่าของประชาชนชาวรัสเซีย โดยทางด้านโอลาฟโชนั้นบอกนะครับบอกว่า ความรับผิดชอบต่อความขัดแย้งในยูเครนนั้นควรเป็นเรื่องของรัฐบาลรัสเซียไม่ใช่ประชาชนชาวรัสเซียที่จะต้องมารับผิดชอบกับเรื่องดังกล่าว สหภาพยุโรปได้ออกมาตรการในการคว่ำบาตรชาวรัสเซียที่ร่ำรวยและมีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลรัสเซียแล้วซึ่งเยอรมนีก็เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวแต่อย่างไรก็ดีมันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลหากว่าจะมีการกำหนดบทลงโทษให้กับชาวรัสเซียทั้งหมดดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะเห็นการแบนวีซ่าสำหรับชาวรัสเซีย ทางด้านสเตฟานดูจาริกโฆษกของเลขาธิการสหประชาชาติก็ได้ออกมาแถลงข่าวเช่นเดียวกันกับทางด้านโอลาฟโชนะครับว่าประเทศต่างๆมีสิทธิ์ที่จะใช้นโยบายวีซ่าของตนเองแต่ทางองค์กรยืนหยัดต่อต้านเรื่องการเลือกปฏิบัติอย่างไรก็ดีตนไม่สามารถแสดงความเห็นในเรื่องนี้ได้มากนักพร้อมปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นถึงประเทศอื่นๆต่อกรณีที่จะมีการแบนวีซ่าของชาวรัสเซีย ทั้งนี้บางประเทศในสหภาพยุโรปอย่างเอสโตเนียและฟินแลนด์ได้ออกมาแสดงความเห็นที่ต้องการให้มีการแบนวีซ่าสำหรับชาวรัสเซียในมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ซึ่งในเรื่องนี้ทางด้าน นางมาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ได้ออกมาเตือนนะครับว่าการห้ามวีซ่าสำหรับนักเดินทางชาวรัสเซียจะเป็นการขัดต่อกฎหมายภาระผูกพันของสหภาพยุโรปเองซึ่งระบุว่าไม่สามารถปฏิเสธการเข้าสหภาพยุโรปโดยการพิจารณาจากสัญชาติได้สิ่งนี้จะเป็นการทำลายทั้งประชาธิปไตยเสรีนิยมเสรีภาพและหากประเทศใดในสหภาพยุโรปทำเช่นนี้พวกเขานั้นนับว่ายอมรับลัทธิชาตินิยมของตนเองในทันทีเช่นกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้ชาติสมาชิกของยุโรปนั้นทำการแบนวีซ่าของชาวรัสเซียนะครับซึ่งแนวความคิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศเอสโตเนียตอนที่เดินทางเยือนกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนแล้วก็มีการพูดคุยกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้ถูกพูดผ่านสื่อตอนนี้มีบางประเทศนั้นเริ่มที่จะตอบรับกับนโยบายในการแบนวีซ่าชาวรัสเซียแต่ว่านี่แหละครับล่าสุดนั้นนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีนั้นไม่เห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าวรวมถึงสเตฟานดูจาริกในฐานะโฆษกของเลขาธิการสหประชาชาตินั้นก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นจะเป็นการเลือกปฏิบัติแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดอะไรแทนประเทศต่างๆได้มากนักนะครับแต่ว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจต้องรอดูนะครับว่ามาตรการการคว่ำบาตรครั้งต่อไปของสหภาพยุโรปนั้นจะเอาเรื่องนี้บรรจุเอาไว้เพื่อให้ชาติสมาชิกปฏิบัติตามด้วยหรือไม่ครับ